ผักมีวิตามินเยอะ มาเถอะมาลองกินผักสักหน่อย ผักและมีวิตามินไม่น้อย อร่อยนะมาลองกินผักกันเถอะ ผักมีวิตามินเยอะ มาเถอะมาลองกินผักสักหน่อย ผักและมีวิตามินไม่น้อย อร่อยนะมาลองกินผักกันเถอะ ผักมีวิตามินเยอะ มาเถอะมาลองกินผักสักหน่อย ผักและมีวิตามินไม่น้อย อร่อยนะมาลองกินผักกันเถอะ ผักมีวิตามินเยอะ มาเถอะมาลองกินผักสักหน่อย ผักและมีวิตามินไม่น้อย อร่อยนะมาลองกินผักกันเถอะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็กลับมาพบกับคุณครูเหมียวอีกครั้งนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่อง รูปร่างลักษณะและสีของผักนั่นเอง เอ แต่ว่าเด็กๆเคยเห็นผักกันไหมคะ อ่ะ เด็กๆบางคนอาจจะเคยเห็นผักกันมาบ้างแล้ว แต่สำหรับเด็กๆคนไหนที่ยังไม่เคยเห็น วันนี้คุณครูเหมียวก็จะมีตัวอย่างผักอะไรมาให้เด็กๆดูกันบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ ผักแบ่งตามสีได้ดังนี้ค่ะ ผักสีเขียว กระเพรา ผักบุ้ง ผักกวางตุ้ง ผักกะหล่ำปี ผักสีแดง มะเขือเทศ หอมแดง พริกหวานสีแดง พริกสด ผักสีเหลือง สีส้ม ฟักทอง ข้าวโพด แครอท พริกหวานสีเหลือง ผักสีขาว กระเทียม เห็ด งาขาว หัวไชเท้า ผักสีม่วง มันม่วง เผือกม่วง มะเขือม่วง และกะหล่ำปีสีม่วง ว้าว ไปเรียนรู้คำศัพท์กันต่อเลยนะคะเด็กๆ
คำพื้นฐานระดับชั้นอนุบาลหมวดผัก ผัก
Vegetable.
พริก
Chili.
มะเขือ
Eggplant.
ผักกาด
Lettuce.
ผักบุ้ง
Water spinach.
คะน้า
Kale.
กะหล่ำปลี
Cabbage.
ผักชี
Coriander.
ถั่ว
Bean.
เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็จบลงแล้ว ไว้พบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ